กองทัพบก ถือกำเนิดขึ้นพร้อมกับการก่อตั้งชาติไทยนับตั้งแต่อดีต กำลังพลของกองทัพบก ภายใต้การนำทัพของพระมหากษัตริย์ได้ทำศึกสงคราม เพื่อขยายอาณาเขตและปกป้อง มิให้ข้าศึกศัตรูรุกล้ำดินแดนของชาติ สามารถรักษาเอกราชอธิปไตยตลอดมา จนถึงกรุงสุโขทัย กรุงศรีอยุธยา กรุงธนบุรี และกรุงรัตนโกสินทร์ โดยในสมัยกรุงศรีอยุธยา การรบทางบกครั้งสำคัญคือ สงครามยุทธหัตถี เมื่อวันที่ 18 มกราคม พุทธศักราช 2135 ซึ่งสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทรงมีชัยชนะในศึกสงคราม จึงเป็นที่มาของการกำหนดให้วันกองทัพบก ตรงกับวันที่ 18 มกราคมของทุกปี เพื่อเป็นการน้อมสำนึก ในพระมหากรุณาธิคุณ ขององค์จอมทัพไทย และเชิดชูเหล่าทหารกล้าที่ได้อุทิศ ทุ่มเทชีวิต ด้วยเลือดเนื้อ หยาดเหงื่อและลมหายใจ รักษาราชอาณาจักรให้ธำรงความเป็นชาติ ให้ประเทศไทยเป็นปึกแผ่นมั่นคงมาจนถึงปัจจุบัน กองทัพบก ยังมีบทบาทในการทำสงครามร่วมกับประเทศต่างๆทำให้ได้รับการยอมรับจากประเทศพันธมิตรอีกหลายครั้งในทุกสมรภูมิ กำลังพลของกองทัพบก ได้ปฏิบัติภารกิจด้วยความมุ่งมั่นเด็ดเดี่ยว ตามวิสัยทัศน์ ที่จะเป็นกองทัพที่มีศักยภาพทันสมัย เป็นที่เชื่อมั่นของประชาชน และเป็นหนึ่งในกองทัพบกชั้นนำ ของภูมิภาคต่อไป